โอ้ ของแท้ตัวนี้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องลุงลีเกมมิ่ง Channel นะครับผม วันนี้ลุงลีมีกิจกรรมใหม่จะมานำเสนอ กิจกรรมนั้นมีชื่อว่าฟิวชั่น เป็นกิจกรรมที่เราจะได้ skin สีทองของ Malphite นะครับผม วิธีการนะครับ เราไปดูกันก่อนอื่นเลยไปที่หน้าแรกนะครับผมนะครับ แล้วก็มันจะโผล่ตรงหน้านี้เลยครับฟิวชั่นคลิกไปเลยครับผมฟิวชั่นโอเค กิจกรรมนี้คือการผสมแร่หิน อันนี้คือแร่หินนะครับ จงมองเป็นแร่หิน โอเค โอเค แร่หินเนี่ย ใช้ อาร์ พี ในการเปิดคือ เก้าสิบเก้า อาร์ พี หรือเราจะเปิดทั้งหมดเลยก็ได้ใช้ เก้าร้อยเก้าสิบ อาร์ พี นะครับผม เราเปิดมาปุ๊บเนี่ย ถ้าเราได้แร่สีอะไรเราเอามารวมกัน step การรวมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือแร่สีแดง สองอันรวมได้สีเงิน สีเออสีเงิน สองอันรวมได้สีทอง สีทอง สองอันรวมได้สีม่วงนะครับผม ถ้าเราได้สีม่วงแล้วเนี่ย มันจะปรากฏในตรงนี้เราสะสมสีม่วงครบหกอัน เราจะได้ skin Malphite เลยนะครับ Malphite สีทอง แต่ถ้าใครมี skin Malphite สีทองแล้ว ก็สามารถเลือกได้ที่ว่าจะเอา orb สิบห้า ลูก หรือแอสมาแบ็กเกมาแบ็กนะครับสามถุง หรือจะเป็นไข่สิบฟองก็ได้นะครับ นี่ก็ของรางวัลที่จะได้นะครับข้อมูลอีเวนต์นี้นะครับ มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก มกราคมนี้นะครับผม ง่ายๆ เปิดสุ่มเปิดได้แร่อะไรก็เอามารวมกันเพื่อได้ของนะครับ โอเค แต่ถ้าสมมุติว่าอยู่ๆเราได้ของดีแล้วเราเอามามาใส่เนี่ยมันจะหายไปเลยนะ แต่ถ้าเราของยังไม่ดีเราก็มารวมกันนะครับผมมาลุงจะเล่นให้ดู เริ่มกันเลยที่เปิดทีละอันก่อนนะครับ โอเค ลูกที่หนึ่งลุงตรงกลางเลยใช้ เก้าสิบเก้า อาร์ พี เพื่อเปิดวัตถุดิบหนึ่งอัน ยืนยันได้โทเค็น โอ้โห ได้โทเค็นอ่ะ โอ้ อันนี้โอเคนะลุงว่า เพราะว่าอันนี้ก็ราคา สองร้อยห้าสิบ อาร์ พี แล้วอะถูกไหม เราใช้แค่ เก้าสิบเก้า อาร์ พี ถือว่าเราซื้อออฟในราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห มาเราเอาทองแดงรวมกันถึงจะได้เงินเพื่อที่จะลุ้นของมากขึ้นนะครับ โหดูดิ โอ้ สุดยอดครับผม เฮ้ย ได้ skin สุ่ม skin ระดับ epic ว่ะเป็นไปได้ไงวะเนี่ย โอ้โห นี่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ อาร์ พี เลยนะ เราดูซิว่าลุงจะสุ่มได้ skin อะไร โอ้โห เรียบรับเลยครับ คือถ้าสมมุติเราได้ตรงนี้เสร็จนะ เราเอาเลยเนี่ย เลือกตรงเนี้ยเพื่อที่จะเอาเลย เราอยากได้เลย เอาเลยเนี่ย อ่ะ ยืนยัน ปึ้ง ยินดีด้วย คุณได้ไอเทมสุ่ม skin ยืนยัน ไปดูกันนะครับว่าเราจะได้อะไร เดี๋ยวกลับไปดูก่อน โอ้ย เรามา random มา เรามาลุ้นกันว่าลุงจะได้ skin ระดับ epic อะไร นะครับผม ลุย โอ้ กดโอเคอะ ได้พิตตี้คิตตี้เลนก้า โอ้โห เป็น skin ระดับ epic นะครับผม หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ อาร์ พี โอ้โห skin ต่อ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 เรามาฟิวชั่นต่อนะครับปึ้ง โอเค โอ้ย นี่ก็โอเคเลยนี่ สุดยอด ลุงขอแลกไอ้พวกนี้ก่อนละกัน เพราะว่ามีมูลค่ามากกว่า เก้าสิบเก้า อาร์ พี นะครับ นี่เอาโผล่มาแล้วสองลูก ตรงนี้ก่อน โอเค โอเค มา คราวนี้ โทเค็นลุงไม่อยากได้อะลุงไม่อยากได้ ลุงก็เลยอยากจะเอามา หลอมดูเพื่อที่จะได้ เป็นคริสตัลสีเงินแทน แล้วเผื่อดูซิว่าหลอมแล้วเราจะลุ้นได้อะไรนะครับ วิธีการหลอมก็จับมาใส่เลย ปึ้ง โทเค็นบวกโทเค็นจะได้อะไรเอ่ยนะ หลอมกันแล้วจะได้อะไร โอ้ย สุดยอด เฮ้ย หลอมแล้วได้ orb สี่ลูกว่ะโอ้ย เอาเลยครับ เอาเลยครับ ชอบชอบ เอารูปเขียน ห้าเอ็กซ์ แต่ทำไมพื้น สี่เอ็กซ์ อะไรครับเนี่ย ดูซิว่าสรุปเราจะได้กี่ลูกกันแน่ เออได้สี่ลูก แต่มันเขียนห้าแต่เราได้สี่สูงสุดเลยนะ เป็นรางวัลสูงสุดของหลอมเงินอ่ะโอ้ย
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
นี่คริสตัลทองแดงลุงก็ได้รางวัลสูงสุดคือไอ้สุ่มไอเทพ
Wow!
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ อาร์ พี ส่วนคริสตัลสีเงินลุงก็ได้รางวัลสูงสุดคือ
Wow!
สี่ เอ็กซ์ ออฟ โอ้โหอะไรจะโชคดีขนาดนี้ครับเนี่ย มาต่อต่อต่อ เอาคริสตัลทองแดงรวมกันเพื่อได้คริสตัลเงินแล้วมาลุ้นกันว่าเราจะได้ไอเทมอะไร อ่า ไม่ต้องแสดงอีกรวมกันไปเลยครับ โทเค็นกับโทเค็น โอ้ย โทเค็น โทเค็นได้โทเค็น เจ๋งเลย เอามา โทเค็นกับโทเค็นรวมกันซิได้เลย โอ้ย ก็ยังดีนะ ได้กล่อง โทเค็นกับโทเค็นรวมกันดูซิได้เลย โอ้ย ได้โทเค็น โอ้ยคริสตัลทองแดงกับทองแดงรวมกันดูซิได้เลย ไม่อยากได้โทเค็นเลยอะ คราวนี้ลุงจะเอาโทเค็นรวมกันกับโทเค็นนะครับผม เอาคริสตัลสีเงินคริสตัลเงินรวมกับคริสตัลเงิน เพื่อที่จะลุ้นเพื่อให้มันเป็นคริสตัลสีทองแล้วลุ้นว่าเราจะได้ของอะไร ซึ่งของที่สูงสุดคือ orb ห้าลูกนะครับ โอ้ขอให้ได้ orb ห้าลูกเถอะ orb ห้าลูก orb ห้าลูก orb ห้าลูก orb โอ้ยได้โทเค็นว่ะโคตรเกลือเลยโทเค็นเนี่ยก็ลองเอาดูนะ เอาคริสตัลเงินรวมกันเพื่อจะได้คริสตัลสีทอง แล้วลุงอยากเอาคริสตัลสีทองมารวมกันเพื่อได้คริสตัลสีม่วงมา โอ้ได้ กล่องทองก็โอเคเลยเนี่ยพูดถึงอะ กล่องทองนี่ก็มีโอกาสสุ่มได้ skin เลยนะ เพราะว่ากล่องทองสามชิ้นน่ะเท่ากับการสุ่ม skin สามสามชิ้นน่ะกล่องทองสามกล่องเท่ากับชิ้นส่วน skin สามชิ้น แล้วสิ่งชิ้นส่วน skin สามชิ้นเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ skin ระดับ epic หรือ legendary หรือ skin ธรรมดา แต่ถ้าเราเอาสีทองอ่ะคริสตัลสีทองสองลูกมารวมกันเนี่ยลุงมีโอกาสที่จะได้ มีโอกาสที่จะได้โทเค็นนะเด็กคือห่วยสุดคือโทเค็นน่ะ แต่ดีสุดก็คือแจ็คพอตนี่คือดีสุดของ นี่คือรางวัลดีสุดของการเอาสีทองมาสีทองมาสุ่มรวมกันเนาะจะได้แจ็คพอตเลย หรือไม่ก็ได้ legendary หรือไม่ได้ได้ orb สี่ลูก หรือไม่ได้แกะ bag สองชนิดอะอย่างละลูกอะ โอ้ยมีโอกาสนะ ลองเสี่ยงดูแล้วกันนะครับ เอฟ ซี เรามาลุ้นกันดีกว่า มา ขออย่าได้โทเค็นเลย ขออย่าได้โทเค็นเลยนะครับ เอฟ ซี ขออย่าได้โทเค็น โอ้ยโอเค สุดยอดดีไม่ได้โทเค็นโอ้ยคุ้มอะรับเลยเนี่ย ถ้าเป็นสีม่วงนะ เรารับแล้วว่าสีม่วงมันจะอยู่ตรงเนี้ยสะสมมันก็จะอยู่ตลอดถาวรเลยนะ ยืนยัน คือถ้าใครอยากได้ skin สีทองจริงๆเนี่ย ก็สะสมสีม่วงให้ครบหกเราได้รางวัลแจ็คพอตเลยนะครับ แต่สำหรับลุงลุง ตีงบไปเลยเนี่ยว่ากิจกรรมฟิวชั่นเนี่ยลุงใช้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด อาร์ พี นะครับผมเอานี้ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด อาร์ พี ของกิจกรรมฟิวชั่นเนี่ยลุงได้อะไรบ้างนะครับ ไปดูกันลุงได้ orb มาเปิดเจ็ดลูกเลยนะ แล้วแถมได้ Karma Bag เนี่ยโอ้โห เรามาลุ้นกันนะครับว่า ถุงเนี่ย ลุงจะได้ของดีไหมถุงนี้บอกมันมีโอกาสได้เลยนะ ได้ชิ้นส่วน skin มูลค่า เจ็ดร้อยห้าสิบขึ้นไป สาม ชิ้น เรามาดูกันว่าเราจะได้กี่ชิ้นแล้วกัน ถุงมันน่าจะได้สักเจ็ดนะทำไมให้น้อยจังอ่ะ ขอให้ได้สักเจ็ดชิ้นนะครับผม เรามาลุ้นกันนะครับ ว่าลุงจะได้อะไร เปิดเลย โอ้ ได้แค่สามชิ้นนะถุงนี้มันกระจอกชิบเป่งเลย <laughs> ชิ้นส่วน skin สามชิ้นเองอ่ะ โอ้ยอะไรเนี่ย แต่ก็ดีได้ชิ้นส่วน skin epic มาหนึ่งอัน อันที่สองคืออะไร อ๋อ skin ธรรมดา อันที่สามล่ะ โอ้ย skin ระดับ Legacy โอเคคราวนี้เรามาเปิด ลุงเปิด orb ไปเลยทีเดียวเจ็ดครั้งเลยนะ เปิดไปเลยเจ็ดครั้ง ลุย ดูซิว่า gem จะออกไหมภายในเจ็ดครั้งอะหรือว่ามีเก็บ back บ้างปะเนี่ย ดูซิว่าจะได้อะไรดีๆไหม ขอให้เปิดเจ็ดครั้งได้ได้แปดได้เก้านี่เฮเลยนะ โอ้ยได้เก้าวะ โอ้ยได้ถุงนี้มาอีกโคตรคุ้มอะโอ้โหกิจกรรมนี้ลุงโคตรดวงดีเลย อ่า เฮ้โอ้ยอะไรก็ได้ครับ โอเค epic นะ อ่า skin ธรรมดาระดับ Legacy skin ธรรมดา ธรรมดา นี่ก็ธรรมดา ธรรมดา โอ้ยนี่ skin ระดับ epic อ๋อนี่ skin ระดับ epic อันที่เก้าต้องเป็น gem แล้วลุงว่าอันที่เก้าต้องเป็น gem แล้วนะ เอฟ ซี นั่นไงครับ gem สุดยอด โอเค โอ้ย ได้ถุงนี้มาสองถุงเลยอะโอ้ยโคตรจะดวงดีเลยอะเปิดไปเลยสองถุง อย่างน้อยได้ชิ้นส่วน skin มาหกชิ้นน่ะ โอ้โห ถ้าได้มาหกก็เป็นอะไรที่พิเศษไปอีกนะ ดูซิว่าจะได้ ลุงว่าได้แค่หกอะ เห็นไหมได้หกโอ้ย skin ระดับ Legacy อืม เขาบอกเลยครับว่าลุงเขาบอกเลยครับฟินเวอร์ โอเคโอ้โห อะไรครับเนี่ยไม่อยากเชื่อเลยนะหนึ่งพันสองร้อยหกสิบ อาร์ พี ของลุงอ่ะจะได้ชิ้นส่วน skin เยอะขนาดนี้อ่ะได้กี่ชิ้นส่วนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่สี่สี่สิบหกได้ประมาณห้าชิ้นอ่ะจะมีชิ้นหนึ่งที่ไม่สามารถย่อยได้งั้นลุงเอาชิ้นหนึ่งลุง แลกเลยแล้วกันเอานี้แล้วกันมันใช้ Orange Acid น้อยดี โอเคมา ก็ถือว่า Orange Essence แรกจากโทเค็นไปแล้วกัน <laughs> หยวนหยวน ตอนนี้เรามาสุ่ม skin นะครับ เอ้ยเริ่มที่ Epic กับ Epic นะครับ Epic รวมกันลุงจะสุ่ม skin ได้อะไรนะ ลุงจะได้ Legacy หรือว่า Legendary หรือว่า skin ธรรมดา หรือว่าเป็น skin Ultimate โอ้โหลุงว่าลุงวันนี้ดวงมาว่ะ ดวงมาว่ะขอบอกเลยครับ เอฟ ซี ดวงมา Legacy ชัดๆอะ Legacy หรือไม่เอาดิ เอา Legendary ได้ไหมอ๋อ Legendary Legendary skin ธรรมดา ไม่เป็นไรครับผมมางั้นเอา skin ธรรมดาสุ่ม skin ธรรมดาสุ่มกับ skin ธรรมดาดูสิจะได้อะไรธรรมดาธรรมดาธรรมดารวมกันเป็นรีบรวมกันเป็น epic ก็พอแล้วขอ epic ก็พอแล้วไม่โลภขอ epic epic โอ้ย skin ธรรมดารวมกันได้ skin ธรรมดา ธรรมดา epic อันหนึ่งแล้วก็ธรรมดาเดี๋ยวเอา epic เป็นตัวชูโรงเพื่อจะมีความเป็น epic กับการสุ่ม skin ครั้งนี้บ้างขอ epic ก็พอโอ้ยได้ epic ครับโอ้โหสุดยอด skin ระดับ epic แถมเป็น legacy ด้วยนะสุดยอดโอ้ยยาวๆครับผมยาวๆยาวๆลุยกัน Legendary ต้องออกแล้วธรรมดาออกแล้ว epic ออกแล้ว Legendary ต้องออกแล้ว Legendary ต้องออกแล้วโอ้
Ooh.
นี่ epic มาอีกอันนึงโอ้โหสุดยอดโอ้ยโอ้ยหนึ่งพันสองร้อยกว่า อาร์ พี นี่อะไรมันจะเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยโอ้โหดวงลุงสุดยอดจริงๆเลยมาคราวนี้อันนี้ก็ epic อีกอันหนึ่งป่ะหรือไม่ก็ Legendary เดี๋ยวเอา Legendary เดี๋ยวมันจะได้แบบเฮงกันเลยเฮงแล้วเฮงอีกเฮงให้มันสุดๆไปเลยเอาเล่น Essence กับ skin ธรรมดาครับผมนั่นไงโอ้ยแต่ก็โอเคนะได้ Goalkeeper Blitzcrank เนี่ยเพราะว่า skin นี้ถือว่าเป็น skin ถาวรและเป็นระดับ skin เอ้ยเป็น skin legacy นะครับผมไม่มีขายถือว่าโอเคเลยลุงว่าโอเคเลยสุดยอดจริงๆมาดูกันนะครับสรุปมาสรุปกันนะครับลุงใช้ อาร์ พี ไปทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด อาร์ พี นะ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด อาร์ พี ลุงได้อะไรบ้างโอเคเริ่มแรกที่ลุงได้นี่เลยพิตตี้คิตตี้เลงก้าเนี่ยไอตัวเนี้ยได้มาจากการหลอมทองแดงรวมทองแดงไม่ใช่เดเปิดเลยเปิดแล้วได้เลยเปิดทองแดงอะคิตตันทองแดงได้สุ่ม skin epic เลยอะโอ้ยนี่ก็ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ อาร์ พี นะครับโอ้โห skin แรกก็คุ้มไปแล้วอะก็เกินมูลค่าไปแล้วอะ skin ที่สองบวกไปอีกห้าร้อยยี่สิบ skin ที่สามบวกไปอีกห้าร้อยยี่สิบ skin ที่สี่บวกไปอีกห้าร้อยยี่สิบ skin ที่ห้าเป็น skin ระดับ epic บวกไปอีก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ อาร์ พี skin ที่หกบวกไปอีกหนึ่งเป็น epic เหมือนกันบวกไปอีก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ และ skin สุดท้ายบวกไปอีกห้าร้อยยี่สิบรวมทั้งหมดกิจกรรมนี้ลุงได้ อาร์ พี คืนมาในรูปแบบ skin ซึ่ง skin ทั้งหมดที่ลุงได้มีจำนวนเจ็ด skin เจ็ด skin ตีเป็นมูลค่า skin ทั้งเจ็ดอันเนี้ยประมาณ หกพันหนึ่งร้อยสามสิบ อาร์ พี นะครับ สุดยอดมาก ลุงโชคดีมากเลยกิจกรรมนี้กับกิจกรรมฟิวชั่นนะครับ ถ้าใครชื่นชอบให้ลุงมารีวิวกิจกรรม มาแชร์ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องลุงด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้า bye bye ครับผม ขอ เอฟ ซี ลุงลีทุกคนโชคดีเหมือนลุงนะครับ